สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พราวมีนิทานอีสปสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะ นิทานเรื่องนี้พราวนำมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ นั่นก็คือนิทานอีสปก่อนนอน ห้าสิบ เรื่องของเรานั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องแรกสำหรับวันนี้คือ เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับกา A Fox and a Crow วันหนึ่งขณะที่สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า มันบังเอิญสังเกตเห็นกาตัวหนึ่งกำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่บินผ่านมา จึงเอ่ยทักทายขึ้นว่า สวัสดีเจ้ากา ข้าว่าดวงตาของเจ้าช่างดูสวยงามราวกับดวงตาของเหยี่ยวเลยทีเดียว One day, a wicked fox was strolling in a forest when it accidentally noticed a crow flying by with a large piece of meat in its mouth. Hello, crow, said the fox. I think your eyes are beautiful like the eyes of a hawk. เมื่อได้ยินคำเยินยอจากสุนัขจิ้งจอกเช่นนั้น เจ้ากาจึงค่อยๆบินไปเกาะที่กิ่งไม้ของต้นไม้ใกล้ๆ Flattered by the fox, the crow slowly hovered to the branch of a nearby tree. สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวต่อว่า เมื่อข้าได้เห็นเจ้าใกล้ๆแล้ว ปีกของเจ้าช่างดูเหมือนปีกอันแข็งแรงของนกอินทรีไม่มีผิดเลย เจ้าการรู้สึกพอใจในคำกล่าวของสุนัขจิ้งจอกเป็นอย่างมาก The fox continued speaking. When I see you closely now, your wings look as strong as if they were the wings of an eagle. The crow was quite pleased. สุนัขจิ้งจอกยังคงกล่าวต่อไปอีกว่า ข้าชักจะอยากฟังเสียงของเจ้าดูเหลือเกิน ว่าจะไพเราะสักเพียงใด เมื่อเจ้ากาอ้าปากเพื่อจะร้องเพลงให้สุนัขจิ้งจอกฟัง ทำให้เนื้อที่มันคาบอยู่ตกลงมาที่พื้น สุนัขจิ้งจอกจึงฉวยโอกาสเข้าไปคาบเนื้อชิ้นนั้น ก่อนที่มันจะวิ่งหายไปด้วยความรวดเร็ว The fox continued saying, I really want to hear your voice. I can only imagine how melodious it must be. The crow opened its mouth to sing, and a chunk of meat fell into the ground. The fox rushed in and took the meat before he disappeared in a flash. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำที่เยินยอที่เกินจริงมักจะถูกกล่าวจากผู้ที่หวังผลประโยชน์จากเรา Flattery usually comes from those with hidden agendas. มาดูคำศัพท์น่ารู้กันนะคะ Fox เป็นคำนามแปลว่าสุนัขจิ้งจอก Eye เป็นคำนามแปลว่าดวงตา Mouth เป็นคำนามแปลว่าปาก Crow เป็นคำนามแปลว่ากาหรืออีกา Wing เป็นคำนามแปลว่าปีก and meat เป็นคำนามแปลว่าเนื้อค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับนิทานในวันนี้ ต้องขอขอบคุณนิทานอีสปก่อนนอนเล่มนี้ ที่ทำให้พราวได้นำมาเล่าต่อกันในที่นี่ อย่าลืมนะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องรู้จักคำศัพท์เยอะๆ ที่สำคัญต้องฝึกพูดบ่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ PROUD Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย